ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยามานานก็เห็นเรือรูปร่างแบบนี้มาหลายครั้งแล้วก็สงสัยว่ามันเป็นเรืออะไรวันนี้ได้ลองมานั่งดูนะคะ ข้างในก็เป็นเรือโดยสารทั่วไปนะคะ วันนี้เขาใช้มาเป็นเรือข้ามฟากไอคอนสยามค่ะ ข้างในก็จุลูกค้าได้เยอะพอสมควรนะคะ มีทีวีให้ดูด้วย แล้วก็สามารถมองวิวสองข้างทางได้อย่างชัดเจนกระจกบานใหญ่นะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ก็ใช้เวลานั่งจากฟากสี่พระยา มาไอคอนสยามเพียง ห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ไอคอนสยามนะครับไอคอนสยามตามมาที่ ไอคอนนะครับ ครับขึ้นมาครับ
สองสามวันนี้อากาศดีมากนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ฝนก็ไม่ตกค่ะ ทำให้ไม่มีแดด ถ้าชอบไลฟ์สไตล์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ